สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 18:45 น. 15 กุมภาพันธ์ 2567 ครับข่าวเด่นที่สุดรอบค่ำวันนี้ของช่องปอนด์ บ้านยูทูปนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับก็คือผลการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่โครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลคืบหน้าเป็นอย่างไรวันนี้ฟังครับ วันนี้ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินในฐานะ ประธานกรรมการชุดใหญ่โครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตได้มีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่แล้วนะครับหลังประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ นายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลง ผลการประชุมต่อสื่อมวลชน ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ นำเสนอผลการประชุมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนั้น ก็ได้ข้อสรุปดังนี้ครับก็คือ ที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่มีมติ แต่งตั้งคณะอนุกรรมการ เพื่อ ศึกษารายละเอียดและ รับฟัง ความคิดเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพราะว่า ในการประชุม คณะกรรมการวันนี้ก็ได้เอาข้อเสนอของปปช.และความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกามาพิจารณากันก็ปรากฏว่ายังมีหลายเรื่องที่จะต้องไปศึกษารายละเอียดเพื่อให้เป็นไปตาม ข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะของคณะกรรมการกฤษฎีกาและความเห็นของปปช.ที่เสนอมานะครับ ก็จึงมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ เพื่อศึกษารายละเอียด และคณะกรรมการได้รับฟังข้อเห็นต่างๆจากทุกภาคส่วนซึ่งคณะกรรมการจะไปดำเนินการคณะอนุกรรมการเนี่ยจะไปดำเนินการ30 วันให้แล้วเสร็จ หลังจากนั้นก็จะนำ ผลการศึกษาของคณะอนุกรรมการเนี่ย มาสรุปและเข้าที่ประชุมใหญ่อีกครั้งคือจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้งหลังคณะอนุกรรมการไปศึกษารายละเอียดเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องศึกษามากมายเพื่อป้องกันการทุจริตเพื่อไม่ ให้มีข้อบกพร่องต่างๆนะครับ เพราะว่าโครงการนี้มันค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนมากนะครับ มีโอกาสที่จะทำผิด เงื่อนไขต่างๆอย่างมากมายก็จึงมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเสร็จแล้วต่อข้อถามของผู้สื่อข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามนายกรัฐมนตรีว่า เงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆเป็นยังไง คนที่จะได้คนที่จะไม่ได้ จะได้ไวได้ช้าประมาณนั้น นายกรัฐมนตรียังไม่ตอบว่าจะได้ไวได้ช้า ขึ้นอยู่กับว่าคณะกรรมการศึกษา รายละเอียดมาแล้วเอามาประชุม ใหญ่กันอีกครั้งคือจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่กันอีกครั้งโดยคณะอนุกรรมการไปศึกษาและรับฟังรายละเอียดต่างๆอย่างรอบด้านก่อนนะครับ เสร็จแล้วเงื่อนไขต่างๆนายกรัฐมนตรีก็ตอบผู้สื่อข่าวว่าเงื่อนไขต่างๆที่มีเงื่อนไขแถลงข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ แจกให้คนที่รายได้ ไม่เกิน 70,000 ทำนองนี้ หรือการใช้ภายในอำเภออะไรต่างๆเงื่อนไขต่างๆทุกอย่างดูเหมือนจะล้างไพ่ไปหมดเลยนะครับก็จะต้องเริ่มใหม่เหมือนกับเริ่มใหม่นะครับการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่วันนี้เหมือนกับเริ่มใหม่เลย สิ่งที่พูดมาโละหมด คือพูดง่ายๆว่าโครงการหมื่นดิจิทัลวันนี้ ดูเหมือนว่าจะล้างไพ่ออกไปหมดเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มใหม่โดยให้คณะอนุกรรมการไปศึกษารายละเอียดตามความเห็นปปช.ตามความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็ไปรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกภาคส่วนจากภาคประชาชนต่างๆด้วย เสร็จแล้วนำข้อสรุปการศึกษา ต่างๆมาพิจารณากันใหม่มาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ใหม่จึงจะมีการดำเนินการกันต่อไปและ ได้ข้อสรุปคณะกรรมการชุดใหญ่ข้างหน้าโน่นแหละครับ จึงจะนำเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อดำเนินการเดินหน้าต่อไปโครงการแจกหมื่นดิจิทัลสรุปแล้วโครงการแจกหมื่นดิจิทัลช่วงนี้จะหยุดไว้ นะครับคณะกรรมการชุดใหญ่จะไม่พูดอะไรจะหยุดไว้อยู่ประมาณ1เดือนใน1เดือนข้างหน้าต่อไปนี้จะเป็นคณะอนุกรรมการที่ถูกแต่งตั้ง ขึ้นวันนี้ นะครับโดยผลการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยได้มีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไปศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับความเห็นปปช.เกี่ยวกับความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาเกี่ยวกับฟัง ข้อคิดความเห็นจากทุกภาคส่วน นะครับแล้วจะมาสรุปกัน พอสรุปกันว่าคณะอนุกรรมการได้ข้อสรุปอะไรบ้าง แล้วต้องนำที่เข้าที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้ง เมื่อคณะกรรมการชุดใหญ่ฟังข้อสรุปจากคณะอนุกรรมการแล้วจึงจะนำเรื่องนี้เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อเดินหน้าโครงการแจกหมื่นดิจิทัลต่อไปนั่นหมายความว่าไอ้ที่พูดมาก่อนหน้านี้ รายได้เท่าไหร่ขึ้นไป ไม่ได้เงินหมื่นดิจิทัลแล้วจะแจกใครยังไงแจกกลุ่มไหนกลุ่มไหนได้กลุ่มไหนไม่ได้ทำนองนี้ ดูเหมือนสิ่งเหล่านั้นจะถูกล้างไพ่หมดไปในวันนี้ และทุกอย่างรอการ ประชุมข้างหน้าอีก ซึ่งการประชุมข้างหน้าจะมีขึ้นหลังคณะอนุกรรมการไปทำการศึกษาอีก30วัน พ้น30วันหลังจากคณะอนุกรรมการไปศึกษารายละเอียดเสร็จจึงจะมาว่ากันใหม่จึงจะประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ใหม่อีกครั้ง ท่านผู้ชมทางบ้านก็ต้องรอติดตาม ความคืบหน้ากันต่อไปหลังคณะอนุกรรมการไปศึกษารายละเอียด เพิ่มเติมมา จากความเห็นของปปช.จากความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาจากการรับฟังทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนฟังมาหมดเลยแล้วจะมีการสรุปใหม่ พูดง่ายๆว่าล้างไพ่แล้วก็ดำเนินการใหม่หลังประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ครั้งหน้านนจึงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมและจะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการเดินหน้าแจกหมื่นดิจิทัลต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ